ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ หลังจากสวดมนต์เสร็จนะครับนี่ ทีมงานลุงช่างนะฮะก็สวดมนต์วันพระใหญ่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ลานปู่ปาริจิตนะฮะ โอ้โหสวยงามมากยามค่ำคืนนะครับแคปหน้าจอได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ
รองเท้าแบบไหนพวก
รองเท้ามันใช่ไปวัดนะ
สีดำบ่ มันคือกันในโผยของโพกับของผมนั่นเอามาจากวัดบ้านเดือนั่น
นี่น่าจักของผู้ใดนี่จับได้
มันจะมีคู่นึงที่เบอร์9กับเบอร์10แต่ถ้าเบอร์เท่ากันนะบ่แม่นของผม
มันบ่แม่น
เออจะอยู่แต่พี่สาวมีการหลงเกิดมันเกิดขึ้น
<laughs>
เอาของเขาไปใส่แล้วยืนเซยอยู่เนาะตูเนาะ
นี่นะมัน
เขาว่าหลงเขาว่าหลงอะยังอยู่เนาะเท่าเนาะ
มามาผมมา
โอ้ดีใจเนาะเท่าเนาะ
คนละเบอร์
ไม่มาใกล้ๆเลยนะ
โอ้ยเบอร์44เสือมีคือแล้วยาน
โอ้ยพื้นกับว่าคือกันอะ
เพิ่นเบ้าอยู่ว่า
พื้นเรียบกับพื้นว่าเรียบไหม
เพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปเซยเนาะตูเนาะ
ของเพิ่นก็มีเด้เพิ่นเคยใส่ของเพิ่นเนี่ย
หลงเกิดนะครับพี่น้อง
โอ้ยครับพี่น้องครับพี่น้องนี่เนาะ
<laughs> ผู้ใดเป็นพี่น้องแท้
พี่น้องพี่น้อง
ลงนี่เขาผู้เฒ่าเนาะบ่คือคนหนุ่ม
พี่น้องพี่น้องเนาะ
เอากับพี่น้องแล้วคนนั้นเป็นพี่คนนี้ก็เป็นน้องเลย
พี่น้องเจ้าเลย
เอาโทรศัพท์มันสิตกเป็นหา โอ้ยจับคนนี่ว้าย วันพระนะจ๊ะ
<coughs>
ต่อไปก็ไปนั่งสมาธิกรรมฐานเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามาจากพระองค์เท่ากับพระเมตตาเนี่ยงามเลยนะเด่นเลย
ครับผม ก็ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้เนาะคุณลุง พระมหาจักรพรรดิอยู่ตรงกลางแล้วก็พระพุทธเมตตา
เท่าเท่ากัน
อีกรูปหนึ่งนะอีกองค์หนึ่งนะเอา
ขนาดเท่าๆ
ครับขนาดเท่ากัน เอาต่อไปข้างหน้าเราก็ค่อยสมทบกันเนาะ
เจ้านั่นละ
สาธุโมทนาบุญด้วยครับผม
จะลืมติดโต๊ะด้วยป่ะเนี่ย
ครับผมไฟนี่เอาไว้เดิมก่อนบอกครับเอาไว้อย่างนั้นเนาะ
เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละ
ครับครับ
มือยกผ้ามาห้อยอันนี้
เหมาะสมแล้ว
เพิ่นบ่เอาไปใส่บ่อันนี้
บ่โต๊ะจริงเขาสิเก็บแล้วก็ตับปลาต้น
สวยพระจันทร์
บ่ได้เอาไปตั้งคนทางในบ่
ตับปลาต้นก็ไปใส่ผมก็ได้ใส่พระ
จันทร์เต็มดวงนะวันนี้
เห็นเลย ก้อนมีดเป็นแบบนี้เลยครับลายเหมือนโอ้ลายเหมือนเกล็ด อันนั้นเลยครับ
ถ้ามองในจอ
โอ้คือเป็นตรงนี้เนาะ ว่ามองไม่เห็นเนาะโอ้ผมคือผมเบ้าไทยเนาะว่า โอ้เป็นเบ้าแต่ช่องมันโอมเบ้าไทย
นี่อ๋อลายมันเกตพญานาคนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านมนต์โอม Channel
หลังสวดมนต์เสร็จนะครับ
เศร้า
ยังไม่ได้เพื่อนอยู่
ท้องฟ้าพี่น้องคือนี่นะพี่น้อง
คือเกียรติเนาะ
ขอบนี่นะครับ
เนี่ย
เกียรติองค์พระปู่เลยนะครับพี่น้อง
ตรงนี้เหมือนนะเนี่ย
ครับแต่ว่ามันมืดนะครับกล้องส่องไม่เห็น แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าๆนี่พี่น้อง เห็นคักเนาะ
เนี่ย คล้ายๆคล้าย
ครับผม นะครับก็เดี๋ยวพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งวาง
จันก็เต็มดวงนะ
ไม่ใช่อย่าเพิ่งออกจากช่องเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเพิ่งวางสาย
อย่าเพิ่งวางสายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้วยกันซะก่อนเราคุยกันทั้งคืนกับพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้อง
พี่น้องครับ ยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์ในพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อย่าทิมอย่าพลาด โอ้ยแต่ละต้นเนี่ยได้พี่น้องเลย
โอ้เหมือนเกล็ดพญานาคจริงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้
อย่าบ้างเดี๋ยวผมเอากระเป๋าปูนมือกับมือไปน้ำกันพี่น้อง
อยู่หน้าลานปู่นะครับเนี่ย หลังจากสวดมนต์เสร็จนะครับ
ปกตินี้จะทำงาน วันนี้จะอ่านคอมเมนต์ซะก่อน
สาธุสาธุสาธุนะครับ
ไล่ตัวแก้วนะ
พระจันทร์สวยทางนี้สวยมาก
โอ้ยกินเอาอันนั้นไปเฉยเนาะ อย่าพาไปเด้อกระเป๋าครับ
ผ่านองค์ปู่ป่ะดวงจันทร์ผ่านองค์ปู่
ดูตรงนี้จะสวยมากเลย นี่นะคะ FC สวยสวย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
พระจันทร์สวยมาก
อยู่เหนือเศียรองค์ปู่
มาลุงพันธุ์มาดูตรงนี้พา FC มาดูตรงนี้มันสวย
นี่นะครับดวงจันทร์นะอยู่บนเศียรปู่นะครับเต็มดวงนะคืนนี้ วันพระใหญ่ ก็สาธุสาธุสาธุนะครับ
สวยสวยอธิษฐานเอาเด้อ FC เด้อ สวยสวยสวย
เอาจากนี้ถึง6 โมงเช้าก็เป็นเวลาของเราแล้วครับพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เวลาของเราเมื่อคืน
ไหลยาวเลยป่ะเนี่ย ไหลยาวป่ะ
ไล่ข้ามมือข้ามเวียน
จัดไปจัดไป
เคยไล่มานะ
หมื่นไล่เนาะ หมื่นไล่ป่ะ ลุงพันธุ์ทำสถิติมาแล้วนะหมื่นไล่นะฮะ
หมื่นไล่นะ หมื่นไล่จริงๆนะ เอาบาทนี้ละ สิได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องแบบคักๆล่ะ เอา ปกติผมค่อยได้อ่านนะมีแต่ตั้งกล้องเฮ็ดเวียกนะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นี่ดาด้า
จ้า
เออเจ้ากำลังสมาธิกรรมฐานมอง
ถอยๆมามันจะได้สวยไง
เออโอ้ยงามแต่พี่น้อง
ถ้าใกล้ๆมันไม่สวยถ้าไกลๆให้มันได้ตรงเสียนพอดีมันถึงจะสวย
เป็นไงกล้องจะเขียน เป็นไงกล้องจะเขียน เออผมจะพาไปน้องอยู่เบิ่งมองนี่เลยพี่น้องนะ
มันสวยเนาะสวยเหมือน
สวยมากเลยฮะ
พี่น้อง
ก้อนเมฆขาว
มองบ่เห็นเลยพี่น้อง อ๋อ ในกล้องบ่เห็นนะในกล้องไม่เห็นนะผม
ๆในกล้องมันจะมืดแต่ว่า
แม่นครับ แต่ด้วยตา
มองตา
เปล่าเนาะ
มองตาเปล่ามันจะสวยเหมือนองค์พญานาคที่ลอย วนอยู่สวรรค์นะ
อัศจรรย์เลยนี่ เอ้าบ่ย่างนะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิให้ผม <laughs> ตั้งกล้อง
ครับสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้โห FC ก็มาชมจันทร์ด้วยนะคะ
ไม่ต้องนอนเหลือลุง โอ้ยตาพันครับผมขอบคุณทางคุณพี่มาลีนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณกฐินริมรั้วนะคะ
เอ้าสิหมุนไปไส
ขอบคุณค่ะหาดูยากนะคะ FC มาดูด้วยกันเด้
โอ้ย ตาย
อมาชมจันทร์แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเอานะ
สิหมุนไปไสอันโทรศัพท์นี่ก็ได้เนาะ
วันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะคะแล้วก็พระจันทร์อยู่ตรงเศียรองค์ปู่พอดีนะคะตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ
นี่โทรศัพท์เก็บมาจากคอกไก่พี่น้อง เอ้า หมุนอีกแล้ว
แม่ดาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะขอพรเสร็จแล้ว
คือหมุนนะนี่น้อง โทรศัพท์คือหมุนนะนี่น้อง
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณ
โทรศัพท์คือหมุนนะนี่น้อง
คุณนะคะ ขอบคุณ
ขึ้นสัญญาณ
คุณวันป้าดาไปทานข้าวได้แล้วค่ะ FC ชมจันทร์ก่อนค่ะ
ขึ้นบ่ ยายแดงนะคะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งหัวใจพลังพัดหัวใจพลังบวกคุณพี่นภัสสร
พอดีแม่ดาซื้อข้าวต้มมาอยู่แต่ว่า
หัวใจมีดาวด้วยพี่น้องโอ้ยดีอกดีใจ
อยากจะให้ FC ได้ชมพระจันทร์เต็มดวงนะคะ
คุณซินิคุณมโนแจ่มก็มาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย
อยากจะให้ FC ได้ขอพรนะคะ
คุณอุทุมพรนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ผ่านทางออนไลน์นะคะ
คุณสุมนขอบคุณหลายๆนะครับผมคุณมาลีนะครับ
จะมาขอพรด้วยตัวเองหรือว่าขอพรอยู่ที่บ้าน
พี่บัวสายนะครับ ละมานิวงศ์เนาะ
จิตมันสื่อสารภาษาได้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปได้ทุกที่นะคะ
พี่น้องหลายคนหลายท่านเป็นแอดมินจนทันตั้งแต่สมัยนั้น
ให้ดูยาวๆไปเลยนะ FC นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ลองจากแดงที่บุรี